เออ
เออ
เออ เออ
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 โอ้ยไปบ่รอด
เออ
แล้วพี่น้อง อันมาเบิ่งอัน อันนี้ก็เป็นวิถีชาวอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะสสมัยก่อนอันนี้คืออันที่มาไทยเบิ่งเพราะว่าอยากให้พี่น้องเบิ่ง อันวิถีของชาวอีสานเฮา
อืม
สมัยก่อนอันเบเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเนาะการทุบข้าวน่ะพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นพอแล้วมันบ่
แต่ว่าสมัยนี้ก็ยังมีเห็นอยู่ก็เป็นบางคนเนาะ อันนี้คือนาของยายวึง ที่ยายวึงทุบข้าวนี่เพราะว่าเขามันน้อยเขามันได้น้อยพี่น้อง
เพราะว่าอันยายบึงน่ะเพิ่นก็ไปซอยคนไว้หลายแต่ว่าอันอันเจเล่ก็มาซอยคือเก่า เนาะ นะวึงเนาะ
จ้าจ้า
ยามยามยามนั่นก็ไปซอยเจเล่เนี่ยเด้อ
เออเดี๋ยวไปช่วย
ไปเก็บบักไปเก็บบักขามก็จะไปขอตะพีหลายจะเอาซื้อเอานี้ เห็นว่าก็ดี
อยู่บ้านนาดีๆไหมวันนี้
อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่ง
อยู่บ้านนาดีๆไม่น่าเอา ทรมานอยู่นำคนรำคาญคอยก็ไม่สนใจเจอ คน คนเลวฉันยังไม่ร้องไห้เสียใจ ให้คน โอ้ยหนีบเขาก็บ่ได้
เอาให้แล้วเด้อมื้อนี้เอาให้แล้วเด้อ
จ้าจ้าเจเล่จะจัดให้แล้ว
เออมาซอย
เจเล่จัดเด้อเจเล่
มาซอยมาซอยหมู่ซอยเพื่อนก็เอาให้แล้วแน่
อันเขาเสียกินจักหุงบ่บุเนี่ย
ฮะ
เขาเสียกินจักหุงบ่บุ
เขาบอกว่าขั้นหนึ่งแล้วเขาจะได้แจกบ้านละปั้น
โอ้
เขา
ยคักเนาะ
หุงแล้วขั้นหนึ่งแล้วเขาได้แจกบ้านละปั้น
เออ
ถ้าให้หลายไม่ได้ข้าวมันน้อย
เหรอ
เออ สี่บ้านเนี่ยก็สี่ปั้นแหละพอจบ
โรงเรียนน้อยลอยวน มาสามคนกับผู้สาวมาทั้งบัวตูมบัวบานออกไปในการยามตาเมื่อลมพัดมากลุ่มใจโอ้ยตีเขาก็ตีว่าเป็นนะลืมแล้วสมัยเก่าสมัยใหม่ลืมหมดแล้ว กู มึงก็เอาอันมึงก็เอาก็เอาแห้งกูมาใส่คักแต่บึง ฮะ
เนาะ
มึงก็เอาแห้งกูมาใส่คักแท้
โอ้ยืมสักมือขึ้นมาได้เหรอ
บ่ได้ดอก
นี่แหละพี่น้องเนาะข้าวยายวึงเป็นข้าวเหนียวติยายวึง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอ๋อลมแห้งแห้งพี่น้อง อันจักลมหนาวหรือลมฝนก็บ่รู้เนาะ
ฝนเถอะ
ปึ๊ดอุ้ยพี่น้องนี่แหละ
ลมหนาวพัดมาอีกแล้วน้องแก้ว
น้องแก้วคงหลงคอยพี่
เออ
เจเล่สมัยก่อนนี่เฮ็ดแบบนี้บ่
อันข่อยเฮ็ดอยู่แต่ว่าข่อยบ่ได้ตีเองมี แต่ผู้บ่าวมาตีไหมแต่ว่าผู้บ่าวบ้านใดมาสิบคนยี่สิบคนมามักเกเรคนเดียวมาตีเข่าล้อมบักไง
โอ้คือจะงามหลาย
งามตัว
เออ
เจ้าคือสิงามคือสิงามคักเนาะ
งามอีหลีงามอีหลีตะกี้งามค่ะ
ความงามเรื่องลือไปถึงใส่ถึงนึง
อันบัดนี้สมัยเก่าเนาะพี่น้อง สมัยเก่าข่อยนั่งเว้าซะเถอะ
อ่ะ
ข่อยคือเห็นแล้ว
เมื่อยเมื่อย
ข่อยเห็นข่อยคือเห็นความเก่าความหลังข่อยเนาะ
เออ
อันอัน อันตีเขาเนาะสมัยตีเขาเนาะข่อยกันข่อยก็ว่าโอ้ผู้บ่าวกู
เบิ่งมัน
ออกให้อันมือนึงน่ะข่อยวางสิล่ะ อันอ้ายจะถ้าเจ้ามาอันย้ำตีเขาเจ้ามันอันเจ้ามาจีบเขาเจ้ามาตีเขาซอยคนโอ้ยมาตั้งเป็นสิบสิบคนพุ่นแม่อีพุ่นแม่
ผู้บ่าวน่ะ
หัวหน้าเออ
เขามาหยัง
เขามาตีเขา
บ่ได้มาจีบเจ้าติ
จีบทุกคน
จีบทุกคน
แมน
คนผู้สาวคนเดียว
แมน
ผู้บ่าวเป็นสิบ
แมน
โอ้ย
ตีแล้วแล้วบัดนี้กับกองเขาก็เป็นเป็นกลุ่มบักไงเนาะเป็นกลุ่มบัดนี้ก็ตีล้อๆเล่าเนาะอันบัดสิขึ้นเล่าเนาะเขาก็หาบขึ้นเนาะก็มีสะพานตายขึ้นเนาะเหล้าล้นเปิดเหล้าเนาะเจเล่ไม่ได้เฮ็ดหยังเลย เจเล่นั่งเฮ็ดกับเขาวแล้ว
นี่
เออ
เมาเหล้าพร้อม
บ่กินเหล้าว่ามันเป็นตอนนั้น
คือสิงามคักงาม
งามตัว
งามมาลำเปลือเด้
งาม
งามปลำปลเหลือก
งามบ่ลำบ่เหลือ
โอ้งามปลำปลเหลือ
งามไปหมด
โอ้บัดนี้เขาก็
งามไปหมด
อันพ่อตาพ่อตาไอ้พ่อเฒ่าก็ว่า รถโอ๊ยเออตะกี้ก็บ่ได้ให้นายเปลี่ยนชื่อเนาะ
เจเล่เจเล่นั่นแหละ
อาเจเล่ว่าซั่นว่า อันสิเอาเขาขึ้นเล่าเด้อมื้ออื่นว่าซั่นว่าโอ๊ยข้อยก็ตัดสินใจข้อยก็บอกว่าอ้ายมื้ออื่นข่อยก็สิเอาเขาขึ้นเล่าข่อยว่าจังซี่ละ
สิ
โอ้
มาเป็นสิบ
โอ้ยเขาก็มาตัวเนาะ
อืมงามปลำปเหลือเนาะ
โอ้เขาก็หาบเขาเงะเงะขึ้นเล่าเนาะสมัยตะกี้เนาะ
ได้จ้างได้จ้างเขาบ่
บ่จ้า
หาเหล้าหายา
จ้า
อ่า
อันเราก็บ่กินยาก็บ่สูบสมัยตะกี้บ่สูบจะบ่สูบยาบ่กินเหล้า
อืม
จ้าก็มีแต่เนื้อมีแต่เถือกเอือกไล่ก็ลาบสู้กันกินไป
สมัยนี้กินคักแท้
ฮะ
สมัยนี้ก็กินคักแท้
อันซุมื้อนี้มันเป็นเป็นอีหยังก็บ่รู้อันเจเล่ก็บ่ฮู้คือกันบ่รู้ว่า
ชีวิตเป็น
อันเสื้ออันเสื้อปอบเสื้ออิหยังก็
ปอบเขาสิ
ปอบเขาก็บ่จักดอกกินแต่เนื้อ
กินแต่เนื้อดิบๆอืมกับซอยจุกับสี่สิบดีกรีโอ้โหข่อยว่าปอบแต่แท้เด้
อืมแต่ว่าข่อยได้ผัวข่อยก็บ่ได้กินข่อยก็บ่ได้อันผู้หาบเขาหาบน้ำเด้พี่
เอาอันผู้ชายที่มาจีบนี่คือบ่ได้เลย
บ่ค่ะบ่ค่ะ
เอาไปได้ไปได้คนบ่ได้จีบ
โอ้
ตายเลยอีเมียก็เลยก็เลย
เขาเลย
พอได้ผัวเลยลำบาก
เออเขาก็บ่ได้มาหาบเขาหาบน้ำซอยข่อยจักหน่อยผู้ข่อยหาบเขาหาบน้ำเพิ่นก็บ่ได้ข่อยนะเพิ่นก็บ่ได้สูนข่อยจักหน่อยนะพี่ข่อยก็เหลียใจนะ
เย่
เออ เขาก็บอกว่าอันเจเล่เจเล่คือว่ามวนแต่เจเล่คือดีแท้เจเล่ก็ไปเบิ้งหนังกลางแปลงเขาก็เขาก็อันอันมีแท้หนึ่งมีหนังอันอ้อมอ้อมผ่าเนาะ อันเจเล่บ่มีเงินนะเจเล่ก็มุดเข่านะ มุดเข่าไปเลยนะลากมุดแหม่
ไปเบิ่งหนังกับผู้บ่าวหรือนัดผู้บ่าวไว้
บ่บ่ได้นัดตอนเนี่ย
บ่ได้นัดผู้บ่าว
เออข้อยก็บ่ได้บอกว่าข้อยจะไปเบิ่งก็ก็บ่ได้อิหยังเลยก็ก็ไปลอดป่า
ไปลอดผาที่เขาแอบไว้นะ
แม่น
ผาโรงหนังอะนะ
แม่น
เออได้เบิ่งบ่บัดนี้
เบิ่งตัว
เขาเขาบ่จัดการเจ้าเจ้
ผู้บ่าวแม่นจังไดจังค่อยอันบอกว่าข่อยบ่มีเงินก็บ่ว่าเด้อล่ะข่อยก็บ่มีเงินเด้อมันละไปขึ้นง่าบักม่วงเบิ่งอยู่บ่มันตกเนาะ
ผู้บ่าวขึ้นงาบังม่วง
เออมันว่ามันว่าให้ข่อยเงินเนาะ
บัดนี้เจ้าไปลอดผา
ข่อยก็ไปลอดป่าผู้บ่าวข่อยก็ขึ้นต้นบักม่วงตกลงมามองมองในโรงหนังมันก็ได้เบิ่งข่อยก็ได้เบิ่ง
หนังเรื่องหยังตอนนั้นจำได้บ่
อันอันนี้หยังก่อนหนังเรื่องอิหยังก่อนอันนี้อรัญญานั่นแม่เล่นแม่
เด้
เออเอ็มก็ก็อยากเบิ่งหลายพ่อก็ก็บ่มีเงินเนาะ
ยายบัดนี้ไปเบิ่งหนังบัดนี้อันผู้บ่าวผู้สาวบัดนี้เจ้าบ่แนมหาผู้บ่าวติจะนั่งอยู่ผู้เดียว
ก็แนมอยู่
เด้
อือก็ก็แนมเพิ่นก็เฮ็ดพอสลอสลออยู่ก็จะอยู่หมองไอ้อยู่หมองเขาอันไอ้อันมองอัน มองสิเข้าประประประตูนั่นแหละค่ะ
เออ
อันบัดนี้โอ้ผู้บ่าวกูคือสิบ่มีเงินดอกกูว่า
อืม
คิดว่านะ
เออ
บัดนี้ข่อยก็เลยอ้อมอ้อมอ้อมไปก็อยากเบิ่งหนังหลายเนาะโอ้ หนังเลี้ยงไอ้อิหยังก็ อิหยังอะบากบากกันไหม
ฮะ
องค์บากบ่
องค์บ่แม่นสมัยก่อนเนี่ยองค์บากมันเพิ่งมาสมัยนี้
องมาองมาบางสองสามปีนี้
อิหยังก็
เออ
บ่แม่น
องคุลีมานบ่
บ่
บ่แม่นหนังเรื่องอัน นี่หรือคนวะ
อะบักสมบัติเมธานีนั่นแม่
โอ้ยจักแล้วไปจะไปฮู้เนาะ
ก็รู้เรื่อง
เออเจ้าก็รุ่นเจ้าก็รุ่นพี่ข่อยเนาะ
เออ ข่อยก็ว่าอู้ผู้ใด
สมัยเจ้าเป็นสาวข่อยยัง
ผู้ใดเนาะผู้บ่าวกูสิย่างมาหากูข่อยวาจั่งซี้ล่ะ
อืม
บัดนี้ข้อยก็อ้อมอ้อมไปเนาะก็อยากเบิ่งหลายข้อยก็ลอดลิฟต์เข้าไปเนาะ
อืม
วันผู้บ่าวนั่นนะผู้บ่าวขึ้นยอดบักม่วงเขาก็กางเนาะบักยอดบักม่วงมันก็เป็นย่อยไปมองกัน ย่อยไปมองมองเขาอันอ้อมหั่นนะ
เออ
บักม่วงหักพี่น้อง งาบักม่วงหัก
เจ้าเห็นผู้บ่าวจะบ่บัดนี้
เห็นตัว ข่อยเก่าไปแล้วเนาะ
ผู้บ่าวก็บ่มีเงินผู้สาวก็บ่มีเงินอะแล้วมันดันนัดให้หยังซั่นน่ะ
ตายทั้งสอง
<laughs> พี่น้องอันนี้คือตัวจริงของยี่บึงเนาะ
ที่อายทั้งสองจังใด
ผู้บ่าวยี่บึงเนี่ยนะ
บัดนี้ที่แรกมันว่า
อันอันนี้สัมภาษณ์เนี่ยไปพ่อไปไปพ่อก็ยี่บึงอยู่ไสเดี๋ยวสัมภาษณ์เนี่ย ฮะสัม
กรุงเทพเนาะ
พ่อยุ่งเทพเตี่ยโอ้คืออายแต่คือขี้อายแท้ อาจีบกันยังไงว่าให้ฟังแหน่
บ่ได้จีบแล้วโดดคุกเลย
โดดคุบมาเลย บาดบ่บ่ได้จีบกันนะโดดคุบมาเลย ปฏิโทยี่บึงงามปานนั้นติเนี่ย ฮะ
งามอยู่แล้วอยู่นี่หมา
อัน เดี๋ยวนี้มา
บ่ก็งามอยู่มาบ่แดกเลย
ยี่เวิง ยี่เวิง
เออ
อันนี้ติที่ว่าแต่ก่อนเจ้าคิดว่าเป็นฝรั่งนี่เตี่ย
เออ
อ่าใส่ทรงทรงแนมข้างล่างกับทรงคือฝรั่งอยู่เด้เนาะ
น้อมผมแดงแป๊ด
อ๋อแต่ก่อนย้อมผมแดงแป๊ด
หัวมันฝรั่ง้
โอ โอ้
ตัวมันสูงแบบมันขาวด้วยไง
เออ
เอารออีกเนี่ย
อัน คิดคิดสิจีบเล่นๆได้ยินข่าวว่าคิด
กูชี้กูนี่
ไอ้อ้อมมันหล่อนะแต่ก่อนมันหล่ออย่างนี้
สิจีบเล่นๆมันบ่ ฮะพระเอก ถามแน่
อย่างนั้น
ได้ยินข่าวว่าสิจีบเล่นๆดิตอนแรกนะ
เรียนซื้อนี่แหละ
จีบเล่นๆเสื้อ วันนี้จังไหนเขาจังตามมาหอดบ้าน
มากับมากับพี่น้องมัน
เอาพาพี่น้องบุกถึงบ้านเลย
มากับบักษา
เอาสาใด
สา สาคำ
สานี่นะ เอาสิ เอาเขาเขาพามาสิยี่บึง
เออ
โอ้เจ้าคือว่าเจ้า
มากับตาสากับอันตีน่าคนซื้อตีน่าก็มาด้วยตีน่ากับตะกี้ก็ได้หัวฝรั่ง
เออ คือว่าเจ้ามาน้ำหาน้ำหาเพิ่น
เออ
โอ้ตามผู้บ่าวหอดบ้าน
ตามผู้บ่าวฮอดบ้าน
เอาตีรถตีรถ
เอาไง
นี่นะเอาจะแล่นน้ำผู้บ่าวคนนี้นะหอดบ้านนะ
ฮอดบ้านให้แล้ว
ป้าเจ้าคือใจแท้ฮะเจ้าคือใจแท้ยาย
บุกถึงบ้านเลย
บุกถึงบ้านเลย
ตะกี้ที่เอ็ดงานอยู่พัทยา
เออเป็นงานอยู่พัทยา
กับอันกับตาสากับตีน่ามานำกัน
เอออันอันนี้คิดว่าแต่ผู้บ่าวฝรั่ง
นี่ว่าผู้บ่าวฝรั่งสิเนาะมา
บัดแท้บัดแท้เป็นผู้บ่าวซวย <laughs> ตามหอดบ้านเลย
เออผู้บ่าวช่วย ตามฮอดบ้าน
เซ็ตยี่หวึงเลยเตี่ย
อืม
โอ้คักแต่ว่าคักแท้ผู้บ่าวยี่หวึงพี่น้องวันนี้ผู้บ่าวยี่หวึงเนาะ
ตายเลยวะ
พี่น้องเอ้ย เจเล่มานั่งบนเขาตีข้าวมีแห้งหลาย เหลียใจเพิ่นพี่น้องเอ้
คิดฮอดอดีตเตี่ย
ย ชินอดอดีต
อืม
โอ้ยออดออด
ย้อนยุค
ละละ
นี่ย้อนยุคเป็น
เออละ คิดฮอดเฮาสมัยตะก่อนเนาะล่ะเนาะ
แต่ของตีสิ
เออ อันแหละ เศร้า
เอาล้ำต่อเตี่ยล่ะ
โอ้ยเจเล่นางมาเบิ่งน้องตีเขานั่นละม่วนใจพี่น้องเออ พี่น้องเอ้ยละ อะละ
โอ้โห โอ้โหเบิด
อืม
โอ้โหง่วง
นี่แหละพี่น้องเนาะอันวิถีชีวิตของชาวอีสานเฮาพี่น้องดั้งเดิมเฮ็ดจังใดก็ยังคงอนุรักษ์ไว้เนาะพี่น้องแต่ว่าสิเฮ็ดแบบนี้ไปจักปีก็บ่รู้เนาะแต่ว่าปีหน้าก็ก็อาจคันเขางามก็อาจจะได้เอารถเกี่ยวเนาะคันเขาบ่งามก็ก็เฮ็ดแบบนี้คือเก่าพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถสีขาวมันก็แพง ก็เฮาก็อาศัยว่าอยู่ว่างๆก็ตีไปนำอิหยังไปนำจังซี่เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยจ้าเด้อขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆนะจ๊ะ